มาจ้าบัดนี้ ผู้ใดบ่เคยเห็น มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อวิธีงัดคาล้อเด้อจ้าเด้ออันนี้เขาเอิ้นงัดยางคาล้อพี่น้อง อันดับแรกนะจ๊ะเราก็ยกยางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ตุ๊กตาเอาค้อนมาเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวสิคมยางลงพี่น้องยู่ยางเข้าไปยู่เข้าไปให้มันล็อกไว้ข้างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราก็จะตีขอบยางข้างในเด้อเอาค้อนเคาะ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 ขอบยางไปพี่น้องเคาะให้มันลงให้มันหลุดเข้าไปข้างใน นี่วิธีเข้า กึบกับเรียบร้อย หลังจากนี้เราก็สิมาใส่เหล็กงัดยางพี่น้องงัดเข้า แต่อันดับแรกก็สิแม่นข่อยคือเก่าล่ะพ่อใหญ่สร้างเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยว่าซั่นว่า เอามา ยกขึ้น บ่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่มือเดียวบ่ได้เด้เนี่ยเอา วางลงก่อนฝากแน่ก็บ่ได้เนาะเฮ้อ เอา ยกขึ้นพี่น้องยกขึ้นแน่ดีๆแน่ดีๆหามุมดีๆยกขึ้นแล้วล็อกไว้พี่น้องล็อกไว้มีตัวล็อกอย่างน้อยหนึ่ง แต่ว่าปกติสิได้ล็อกสองข้างเลยพี่น้องคือสิมีคีมล็อกอีกอันนึงเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขี้คร้านหาว่าซั่นว่าพ่อใหญ่สร้างว่าคร้านหาเบิ่งดู น้ำมันกระทะหลายหลายพี่น้องเบิ่ง นี่มื่นตัวรวยบึบเด้อบัดนี้ เบิ่ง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  คือแข็งแท้เนาะโอ้หลุดมือพี่น้องหลุดมือ เอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหม ได้บ่ได้บ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่มามาบัดนี้พ่อใหญ่ งัดมางัดมา อุ้ยเหล็กงัดยางหลุดมือพี่น้องโอ้ยใครตัวบ่ฟาดกัน มามามา มันมื่นเนาะ ก็สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่างัดน่ะมันงัดบ่ยากดอกแต่ว่ามันหม่องมันมื่นนี่ล่ะมันมื่นเพิ่นทาน้ำมันหลายโพด ย้าน บ่เข้าก็แฮงมื่น ยากกว่าเก่าอีก มาได้แล้วได้แล้วบัดนี้พ่อใหญ่มามา งัดมา อยู่แท้ๆล่ะบัดนี้ ใส่เหล็กงัดยางสองตัวนะคะก็จะเป็นแม่ตุ๊กตาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยจะแม่น เอาร่วมด้วยช่วยกัน บ่เฮ็ดลูกค้าก็บ่ได้เมียบ้านพี่น้อง อันนี้เป็นวิธีการงัดคาล้อนะจ๊ะงัดยางแบบคาล้อบ่ต้องถอดล้อยากพี่น้อง คือมันล้อนอกมันเฮ็ดได้เด้อจ้าถ้าล้อในเฮ็ดบ่ได้เด้อแบบนี้ล้อในจะต้องถอดล้ออย่างเดียวเด้ แล้วก็ยางจะต้องแบบ ไม่รั่วถ้ารั่วก็คือต้องงัดใหม่พี่น้องใส่เข้าไปแล้วถ้ารั่วเช็ครั่วเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าบ่รั่วก็ปล่อยไปถ้ารั่วก็คือเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เข้าแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย